เพราะทุกๆปีนะครับที่เราประสบปัญหาน้ำท่วมเนี่ยสนามโรงเรียนเนี่ยเราจะใช้อะไรไม่ได้เลยเราก็จะปล่อยให้น้ำท่วมแล้วก็หญ้าขึ้นสูงเราก็เลยขอเป็นปลูกข้าว สำหรับโรงเรียนสระยายชีมิตรภาพที่ เจ็ดสิบเก้า ของมีครูทั้งหมด เจ็ด คนนะครับมีนักเรียน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ครับ ปัญหาที่เราพบในโรงเรียนของเราก็คือ หนึ่ง ช่วงหน้าฝนนะครับในบริเวณโรงเรียนของเราเนี่ยจะเกิดน้ำท่วมนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงเดือนประมาณสิงหากันยาตุลานะครับที่น้ำฝนจะตกมาเยอะๆแล้วก็แหล่งน้ำเนี่ยคือจะไหลมาจากรอบๆบริเวณโรงเรียนแล้วจะมารวมกันที่นี่ก็จะทำให้ช่วงประมาณเดือนสิงหาถึงกันยายนเนี่ยน้ำจะท่วมขังในบริเวณนี้เป็นปัญหากันทุกปีมันก็ใช้เวลานานกว่าที่น้ำจะแห้งครับ ก็วิธีการแก้ปัญหาก็รุ่นก่อนๆเขาก็ใช้วิธีการสูบน้ำจากข้างในออกไปด้านนอกบ้างใช้วิธีการเปิดน้ำไปด้านนอกบ้างแต่เราก็ติดปัญหาตรงที่ว่าเราไม่สามารถที่จะเอาน้ำออกไปด้านนอกได้หมดเพราะว่ามันเข้าไปที่นาเขาเนาะมันก็จะทำให้นาเขาเสียหายส่วนหนึ่งบางอย่างเราก็ต้องปล่อยให้มันแห้งตามธรรมชาติสำหรับในปีที่ผ่านมาที่เราประสบปัญหาน้ำท่วมเพราะทุกๆปีนะครับที่เราประสบปัญหาน้ำท่วมเนี่ยสนามโรงเรียนเนี่ยเราจะใช้อะไรไม่ได้เลยเราก็จะปล่อยให้น้ำท่วมแล้วก็หญ้าขึ้นสูงปีที่แล้วก็มีแนวคิดก็คุยกับกรรมการสถานศึกษาคุยกับคุณครูนะครับว่าไหนๆน้ำก็ท่วมทุกปีแล้วเราก็เลยขอเป็นปลูกข้าว ก็คือปรับเปลี่ยนสนามฟุตบอลให้เป็นทุ่งนาเลยแล้วก็มีชาวบ้านมาไถนาให้มาปรับพื้นที่ให้แล้วก็มาดำนาช่วยกันดำนาให้ปีที่แล้วก็ปลูกข้าวหอมมะลิสำหรับเอาไว้ใช้ในโรงเรียนด้วยก็เป็นการแก้ปัญหาน้ำท่วมอีกทางนึงเพื่อที่ว่าน้ำจะได้ไม่ท่วมแล้วก็เสียเปล่าไป วิธีการเติมน้ำใต้ดินก็คือมีคนแนะนำให้ไปติดต่อกรมน้ำบาดาลเพื่อที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้กับเราหลังจากที่ทางเทศบาลเขาก็พาไปดูงานหลายๆที่แล้วปีก่อนกรมน้ำบาดาลเนี่ยก็มาทำที่ตำบลหนองสโหนเราก็เลยขอไปบ้างในตำบลของเราเนี่ยก็ได้ประมาณสองร้อยบ่อจากผู้ใหญ่บ้านนะครับสำหรับโรงเรียนของเราเนี่ยก็จะมีจุดเติมน้ำบาดาลเนี่ยทั้งหมดสิบห้าบ่อรอบๆสนามฟุตบอลโรงเรียนของเรานะครับเพื่อที่หวังว่าจะได้ลดปัญหาน้ำท่วมในบริเวณโรงเรียนของเราได้บ้าง คิดว่าปีต่อไปจะประสบปัญหานี้อีกไหมก็ไม่แน่ใจครับต้องรอดูก่อนว่าขอให้ท่วมแต่ว่าสักอาทิตย์หนึ่งแล้วมันแห้งเราก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จก็คือน้ำจะได้ไม่ต้องท่วมขังนานถึง สองถึงสาม เดือนเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาก็หวังว่าการเติมน้ำลงใต้ดินของกรมน้ำบาดาลเนี่ยจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของโรงเรียนเราได้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับกรมน้ำบาดาลที่ช่วยสนับสนุนและนำโครงการดีๆมาให้กับโรงเรียนของเรามาให้กับหมู่บ้านของเราเพื่อที่จะได้เติมน้ำลงไปใต้ดินขอบคุณครับ